คุณยูมิ
ยังอยู่
คุณนิก อ่ะไปอยู่หมดเลย แล้วทีนี้ล่ะ
ยอก
อยู่นะ
เมียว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 อ่ะ
อ่ะ มันนานนะ
เอาตู้มค่ะบูตั้งแต่เริ่ม
มึงเอาจริงดิมันเริ่ม เริ่มมาก็ครับ
เฮ้ย
ได้เล่นแล้ว ว้าวด่านไว้ครับครับ
เออเชียมันจะเป็นแบทแมนตลอดไปเว้ย
มีของมีของว้ายเดี๋ยว
ไง ดูดิ ตรงนี้ไม่มีว่ะ แล้วของก็หายแล้วของหายแล้วของหายแล้วไปตรงอื่นไปตรงอื่น
เรียบร้อยแล้ว
เอเชียกับสเต็กดิ
เฮ้ยเบ้มันหมื่นหมื่นหนึ่งเลยนะเว้ย เราต้องห้ามทำพัง
โล มันไม่ได้หรอ
ได้แต่มันเตะมันมึงไงเหี้ยอันนั้นไงมา
กูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว
พี่วางเลยโอเค
ไปวางก่อนกูให้กูวางก่อน แล้วตัวอะไรเนี่ย
ให้มาซ่อนตรงนี้อ่ะ
โอ้ตาย
อย่าลืมนะครับว่ากล่องอัปเกรดมันกินทีอัพทั้งทีมนะอันนี้ เราซื้อเกลือมันถ้าเราซื้อเยอะเกลือมันจะ overpower นะ
อย่าอย่า
พลังเจไดพี่พลังเจไดอ่ะพลังเจไดอ่ะ
มาเอ้ยใครกดลั่นเนี่ย
หลุดมือแล้ว ไป
สองเคหกเค
หมดเลย
เอ็ด
โอ้
แหลกเลยอ่ะ
ตลกตลกอ่ะ เราจะไปดูกัน
แล้วให้กดปุ่ม
กดยังเอากดเองกดเองกดเอง
อ้าว
ให้กดยัง
เฮ้ย
คุณอยู่ไหมไม่ต้องหิว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้คิวจริงๆไม่ได้คิวจริง
ได้ ได้เลยละครได้เลย ได้เลย
ผมผมแบ่งเรือให้ก็ได้นะ
ไม่เอาไม่เอาอย่าไปทำอย่าไปยุ่ง
ตรงนี้มีของไหมครับอ๋อมีครับมี
ไม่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 
สามร้อยบาทครับสามร้อยบาทห้าร้อยบาท เงินเล็กน้อยช่วยขัดสนให้คน
ห้าร้อยบาท
คนไม่มีตังค์ได้นะครับ
ตรงนี้มีสามพันตรงนี้มีสามพันโอ๊ย
ตรงไหนนะ
หล่นไปแล้ว
นู่นน่ะหลังอ่ะหล่นไม่ได้เฮีย
มั่วสองพันแปด
เอ้า เอา แล้วปล่อยทำไม
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แล้วปล่อยทำไม เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ไปละ
เฮ้ยซีเมงมา
กูอยู่เฉยละ
เขาเปิดเอให้เป็ดโดนยิงเปล่าทวิต
สิบสี่
ฮะ ฮิป
เอา
เอาเอาเอาเข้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 า
เอาเข้าไป
เข้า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 
อะไรวะแค่เอา กูวิ่งละ
ตัวปลอม
ไอเนี้ยตัวจริง
ใครผู้เหลี่ยมใครผู้เหลี่ยมใครเหลี่ยมเดี๋ยวนี้
ใครกดใครกด
แมนแบทแมน
ไอ้แบทแมน ไอ้แบทแมน
นี่เลยสัตว์แบทแมนกูเอามึงไปหาเนี่ย
ร่างของมึง
ไอ้เหี้ยแม่งกูบุกไปข้างหน้ากูตายก่อนใครเขาเลย
แบทแมนมันกดด้วย
แบทแมนอยู่แบทแมนอยู่แบทแมน
มันกดมันกด อ่านี่ไม่ใช่แบทแมนแบทแมน
แบทแมนคนเดียวแบทแมนคนเดียวไอ้เหี้ยกูเดินเข้ามาแบทแมนเหลือคนเดียว
เนี่ยมึงไม่ทำอะไรเลยวิ่งกันนะ
เฮ้ยเฮ้ย ใครยิงใครยิงตายวะ
อ๋อเห็นเรื่องมันกลมๆ
โอ๊ย ทำไมตรงนี้มันเถื่อนจัง
มันวุ่นวายมาใหญ่แล้ว
ทุกคนสงบโอ้ยโอ้ยโอ้ย ทุกคนสงบก่อนนะครับโอ้ย
เจ็บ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  ทำไมเขาก็เงียบขรึมเกิน โอ้ย เดี๋ยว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 แบทแมน
เฮ้ยพี่นิกลงปะ
ทองไม่มี
ล่วงล่วง
มันล้มปะมันล้มปะ
ล้ม
ไหมอ้าว ใครเอานิวเคลียร์ไปให้มันจับ ใครเอานิวเคลียร์ไปให้มันจับ ระเบิดหมดเลยนิวเคลียร์ลูกเดียว Absolute Cinema จัดอุตส่าห์จะวิ่งไปช่วย
อ๋ออย่ามองหน้ามันโอ้ย โอ้ยอย่าบังครับทุกคนอย่าบัง
โอ้ย
เอ้าเคยได้เราเราวาใช่ไหม
ระวังแรงจังวะ
โอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อย
เอ้า
อ้าว
ระวังแรงเลย
เขาคนถูกสั่นนั่นเนี่ยอันนี้
อ้าวเละ เละหมดเลย
เฮ้ยมีชีวิต ด้านหน้าก็มีชีวิตนะ
ได้ใช้ชีวิต
มันติด
เฮ้ยหัวมันติดเหรอ
น้ำมองหน้ามันได้ยังไงอ่ะ
เอ้ากูเพิ่งกลับมาแล้วกูตายอีกเหรอ
เอาวิชาดาบกู เอาเอาพี่นี่หายไปไหนอ่ะเกิด
คือคือกูโดนแม่เรียกแล้วกูกลับมาคือภาพสุดท้ายกูคือกูตายแล้วอะ
ไม่เป็นไรคุณนิกเราเริ่มกันใหม่ได้เสมอ
ใช่
การพ่อกระโหลกสมองคุณนิกเอาไว้นะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เฮ้ยเออเอาดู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 ว่าครั้งนี้จะเป็นยังไงดูว่าครั้งนี้จะเป็นยังไงน้องครับผม เฮ้ย เฮ้ย
อะไรครับ
เปลืองตังค์กันหมดแล้วครับพี่น้องใจเย็น เดี๋ยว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 
ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อจะโบที่ว่าตกใจหมดเลย
ไอ้เหี้ยกูก็หลอนดิครับรออะไร
โดน
กูได้นะโมหยิบเลย
โอเคจับจับโอเค
เฮ้ยอย่าปล่อยกู
จับอยู่กูจับอยู่นะโมนะโมกูจับอยู่นะโมกูจับอยู่
โอเคเดี๋ยวจับไปสอง
จับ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 
จับเอ้ยไม่ทัน
เฮ้ย
กระโหลงกระโหลงโป้งกระโหลงโป้งอย่า
โป้งอ้าวพี่จนมุมมันนะจนมุมมันนะ
นี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อย่า อย่า ปล่อยฉัน
นะครับทุกคน
วนไปแล้ว
คนนี้คนนี้
เอ้า
โอ้โห ตอนที่แล้วก็เคลียร์ล้างของหายหมด
ไปข้างในสุดมี
โอ้ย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 
แต่งงานแล้วพี่นิก
เฮ้ย ตลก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 
แม่แพ็คอยู่ที่พื้นนะเก็บไปด้วย ทีนี้แม่แพ็คที่พื้น
ตาย ตายเราเลยนะเกินไม่มีเลือดด้วย ไม่มีอยู่มีอยู่
ใครทำ ใครมันทำ ใครมันทำ
ใช่
อย่าให้รู้นะ
เราอาจจะต้องวิ่งฝ่าไปหรือเปล่า
คีย์บอร์ดค้าง
มีไอเดียอยู่นิดเดียว
เปชั่น ดิเปชั่นไหมครับ โอ้ย
ถ้าถ้าระเบิดกูกระโดด
อย่าไปโกงอย่าไปเครียดอย่าไปสอนอะไรอย่าทิ้งลงอย่าทิ้ง มันบักทางอยู่เหรอ
มันบล็อกอ่ะ
เอ้ย
เมื่อกี้น่ากลัวสัตว์
อ๋ออ๋อไม่มีแถวนี้เสียงอยู่ในบุ๊ก
อุ้ย ไม่ตัวพ่นพิษนะ
เฮ้ยกูไปละกูไปละกูไปละกูไม่อยากอยู่กับมึงละ
เห็นไหม
แล้วมึงทำไมหันหลังมากู ออกไปจากตัวกู